วัสดีค่ะชาวราศีมังกรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ในเดือนมีนาคมนะคะ ชาวราศีมังกรจะพบเจอกับเหตุการณ์อะไรบ้างค่ะ แต่เบื้องต้นเช่นเคยเลย แม่หมอขอเช็คพลังงานในตัวของคุณก่อนเนาะว่า พลังงานในตัวของคุณเป็นอย่างไรบ้างคะซึ่งอาจจะเป็นพลังงานในตอนนี้หรือเป็นพลังงานในเดือนมีนาคมก็ได้นะคะ แม่หมอแค่รู้สึกว่าคุณ คุณมีเรื่องของการรับรู้ความต้องการของตัวเองมากขึ้นน่ะ คือคุณเหมือนพยายามตัดปัจจัยภายนอกอะที่จะเข้ามากระทบกับความสุขของตัวเองอะเพราะฉะนั้นคุณเหมือนเลิกแคร์คำพูดคนอื่น เลิกแคร์สังคม เลิกแคร์บริบทต่างๆต่างๆ คุณจะแค่ทำตามเสียงในหัวตัวเอง เสียงในหัวใจตัวเอง หรือคุณแค่จะทำตามสิ่งที่คุณต้องการเท่านั้นน่ะ เพราะฉะนั้นแม่หมอแค่รู้สึกว่า คุณ ไม่ค่อยยึดติดกับอะไรแล้วอะไม่ค่อยยึดติด ไม่ค่อยพาตัวเองไป ไปพันธนาการกับอะไรอะคุณแค่ทำคือทำไม่ทำคือไม่ทำ คุณจะไม่ได้มานั่งคิดว่าถ้าทำไอ้นั้นแล้วคนนั้นจะรู้สึกยังไง ถ้าทำไอ้นี้แล้วคนนี้จะรู้สึกยังไงไม่แหละ คุณจะทำตามสิ่งที่ตัวเองต้องการแล้วซึ่งถามว่ามันก็ดูเป็นพลังงานที่เข้มแข็งชัดเจน ไม่โลเลไม่สับสนไม่หลงทางแล้วนะ ก็ถือว่าโอเคนะคะมา มาดูนะคะว่าแล้วชาวราศีมังกรในเดือนมีนาเนี่ยจะมีอะไรที่น่าสนใจเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ชาวมังกร อุ้ยถ้าพูดถึงในเรื่องของงานประจำอ่ะแม่หมอแค่รู้สึกว่าเดี๋ยวคุณก็จะได้ได้รันงานหรือได้ทำโปรเจกต์อะไรที่คุณไม่ชอบเลย ไม่ชอบเลยคืออย่างนี้ คุณอาจจะได้รับ assignment ว่าคุณต้องไปทำโปรเจกต์โปรเจกต์เนี้ยแล้วเป็นโปรเจกต์ที่คุณรู้เลยว่าคุณไม่ถนัดอะ แล้วไม่น่าจะทำออกมาได้ดีข้อแรกนะ หรืออาจจะเป็นเนื้องานเป็นโปรเจกต์หรือเป็นหน้าที่อะไรก็ตามที่คุณรู้เลยว่า มันมันยากที่มันจะทำออกมาได้ดี มันน่าจะต้องมีแต่ปัญหา มันไม่มีทางมองในมุม positive ได้เลยว่ามันจะเกิดผลลัพธ์ที่ดีอะไรได้ เพราะว่าถ้ามันดีมันคงดีไปนานแล้วอะหรือคุณอาจจะต้องตั้งรับในเรื่องของการแบบ ต้องไปทำงานกับคนนิสัยไม่ดีอะเออ เพราะฉะนั้นมันเหมือนเป็นสถานการณ์ที่แบบมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าต้องไปเจอกับเผือกร้อน ต้องไปเจอกับสิ่งที่มันแบบคุณจะรู้สึกเลยว่ามันไม่น่าจะเกิดผลลัพธ์ที่ดีอะแต่หน้าไพ่บอกว่า แม้ว่าคุณจะต้องไปเผชิญกับสิ่งเหล่านั้นนะ แม้ว่าคุณจะต้องไปเผชิญกับ เรียกได้ว่า คอมเมนต์การทำงานกับผู้บริหารที่มันแปลกๆ เจอคนแปลกๆ งานแปลกๆ งานที่มันไม่น่าจะออกผลลัพธ์ที่ดี แล้วคุณกังวลใจว่ามันไม่น่าจะออกมาได้ดี มันจะกระทบกระเทือน เค พี ไอ เราไหมอะ น่าไพ่บอกว่ารู้ว่าฝืนใจ รู้ว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ค่อยๆทำมันไปนะ แล้วในระหว่างที่ก้ำกลืนฝืนทนหรือทำมันไปนั่นน่ะ พยายามคุยกับเพื่อนเยอะๆ คือเพื่อนน่ะ เขาน่าจะพอช่วยหาทางออกในบางเรื่องได้ พอช่วย support ได้แต่ไม่สามารถช่วยได้หมด คือ มันหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่คุณ คุณรู้สึกว่ามันไม่โอเคไม่ได้ แต่อย่างน้อยค่อยๆทำกันไป และในระหว่างทางเนี่ยอาศัย ปลดทุกข์กับเพื่อน อาศัยให้เพื่อนช่วยบ้าง คืออย่าไปจมดิ่งอะไรกับสิ่งที่เผชิญมากนัก รู้แหละมันเลี่ยงไม่ได้ แต่มันก็ต้องทำตามหน้าที่เพราะคุณยังอยู่ตรงนี้ ปฏิเสธไม่ได้ แต่ พยายามที่อย่าจมดิ่งมากไป แต่รู้แหละว่าต้องเครียดอะ รู้แหละว่าต้องเครียด รู้ว่าต้องจมดิ่งอะ เพราะฉะนั้นหน้าไพ่บอกว่าค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ค่อยๆทำ เจอปัญหาก็แก้ เจออะไรก็ค่อยแก้ ค่อยๆปรับอารมณ์ของตัวเอง แม้ว่าผลลัพธ์อะในเรื่องของงานหรือว่าสิ่งที่คุณต้องเผชิญอะ มันก็ไม่ได้แตกต่างจากสิ่งที่คุณคาดการไว้นักหรอก แต่คุณก็จะเผชิญมันแล้วก็ผ่านพ้นไปได้ ขอแค่ว่า มันมีปัญหาอยู่แล้ว อย่าไปสร้างปัญหาเพิ่ม อย่าไปทำอะไรให้มันผิดพลาดเพิ่ม ให้เราต้องโดนเพิ่มอ่ะ เพราะฉะนั้น อาจจะต้องตื่นมาด้วยความรู้สึกที่มันดูตึงนิดนึง แต่ตึงแล้วก็ค่อยไปเมาส์กับเพื่อน ค่อยไปวันหยุดค่อยไปคาเฟ่ ค่อยไปเที่ยว แต่ในระหว่างที่เราต้องรับผิดชอบสิ่งที่มันไม่พึงประสงค์เนี่ย รอบคอบเอาไว้ คือต้องรอบคอบกับตัวเอง ต้องเซฟอ่ะ ต้องสร้างหลักฐานอ่ะ คนอื่นไม่รู้แต่ฉันต้องรอดอ่ะ เพราะฉะนั้นต้องทำอะไรก็ได้ที่มันทำให้เราไม่โดนว่าไปมากกว่านี้ หรือเราไม่โดนเป็นประเด็นไปมากกว่านี้ ต้อง ต้องเซฟอ่ะ แล้วแม่หมอเชื่อว่าอย่างไรคุณก็จะผ่านพ้นไปได้อ่ะ อืม ก็คือผ่านพ้นไปได้แหละ แต่ว่าไม่ได้บอกว่ามีผลลัพธ์ที่ดีนะ แต่ผ่านพ้นได้อ่ะ แล้วส่วนใครที่กำลังมีเรื่องที่ต้องเดินทางไปประชุมสัมมนานอกสถานที่ทั้งในและต่างประเทศ มีโปรเจกต์ที่จะต้องมีการจัดอีเวนต์ จัดแคมเปญร่วมกับใคร collaboration กับใคร หรือว่าตัวองค์กรกำลังจะมีจุดที่แบบมีเรื่องของการร่วมมือกับใครเข้าตลาดหลักทรัพย์ หรือคุณทำงานเซลล์ที่ต้องมีการเคลื่อนที่เคลื่อนย้ายอ่ะ หรือบางคนกำลังมีจุดที่กำลังได้ข่าวดีเรื่องการเติบโตก็ได้ หรือบางคนกำลังจะได้ย้ายงานในเดือนนี้ ย้ายแผนกย้ายชั้นย้ายตึกย้ายฟังก์ชันในเดือนนี้ ถือว่าสถานที่ใหม่ๆอะไรใหม่ๆ หรือสิ่งที่คุณกำลังเดินทางไปพบเจออ่ะ มันจะเต็มไปด้วยเรื่องราวดีๆละกัน อืม คุณอาจจะกำลังเดินทางไปคุยกับลูกค้าปิดดีลกับลูกค้าบางคนไปประชุมข้างนอกไปสัมมนาข้างนอก คืออะไรก็ตามที่ปลายทางรอคุณอยู่ถือว่าดี หรือ movement เปลี่ยนแปลงอะไรปลายทางที่รอคุณอยู่ถือว่าดีหมดนะคะ เดือนนี้มันก็ไม่ได้แย่สักทั้งหมดหรอกค่ะ มันก็อาจจะมีเรื่องที่แบบสักสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันดูตึงอะแต่สัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยงานที่เป็นรูทีนเนี่ยงานที่เป็นรูทีนงานที่ไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับใครงานที่คุณทำอยู่ทุกวันน่ะมันก็ค่อนข้างราบรื่นแล้วก็เป็นไปตามแผนแต่แค่ว่าไอ้งานอื่นๆที่คุณได้รับมาที่คุณรู้สึกว่ามันไม่โอเคมันอาจจะต้องตั้งกลั้นใจทำหน่อยแล้วทำด้วยสติคิดว่ามันก็น่าจะพอประคองไปได้นะคะ ทำไมแม่หมอรู้สึกว่าท่านที่ท่านที่ทำงานเซลล์จะได้ยอดดีมากใครทำงานเซลล์บ้างคะชาวราศีมังกรหรือใครทำงานที่ต้องมีเรื่องของการทำตามเป้าอ่ะคุณจะทำตามเป้าได้สำเร็จนะหรือถ้าใครรอคอยข่าวดีอะไรก็จะได้ตามที่ต้องการแต่ต้องเป็นข่าวดีหรือสิ่งที่คุณลุ้นมาแล้วนะไม่ใช่เรื่องเซอร์ไพรส์นะคะ ไอ้เรื่องของการเปลี่ยนงานแม่หมอมองว่ามีนะคะมองว่ามีเรื่องของการโยกย้ายการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงหรืออะไรก็ตามที่มาดูเป็นผลลัพธ์ที่ดีมันมีแต่มันก็มีเรื่องที่คุณต้องเฝ้าระวังด้วยแล้วก็อาจจะต้องระวังคำพูดคำจาของตัวเองคือมันต้องมีสิ่งที่มันกระตุ้นด้านมืดเราแน่ๆแหละแต่อาจจะต้อง พยายามสงบจิตสงบใจหรือพยายามระงับคำพูดคือ อย่าไปเป็นคนไม่น่ารักอย่างคนอื่นเขาอะให้คนอื่นเขาไม่น่ารักเราก็ไม่ต้องแบบไม่น่ารักเหมือนคนอื่นเขาอะคือให้เราเป็นเป็นโหมดแม้ว่าจะเป็นผู้ถูกกระทำแต่ก็อย่าสู้กลับในรูปแบบที่มันเหมือนเขาอะให้เป็นผู้ถูกกระทำสู้กลับในรูปแบบของความเป็นผู้ดีความมีมารยาทความประคับประคองความไปเรื่อยๆเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะออกมาดีคนไม่ดีมันก็ต้องแพ้ภายในวันณวันใดวันหนึ่งแต่แค่ไม่ใช่วันนี้ก็พอนะฮะ แล้วไอ้ตัวผู้บริหารที่แปลกๆเลยอ่ะก็ปล่อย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 ไปก็แปลกจริงแหละไปปล่อยไปแล้วก็ตั้งรับช่วงนี้ก็ทำตัวเองให้มันดูมีหลักฐานหน่อยนะแล้วก็ระมัดระวังในเอกสารข้อมูลสัญญาพูดอะไรกับใครก็พยายามแบบรอบคอบหน่อยนะคะเพื่อนไม่แย่เพื่อนไม่แย่ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่ทำงานในทีมเดียวกันที่คุณชอบหรือว่าเพื่อนเพื่อนที่เรียนจบมาด้วยกันไปแฮงเอาท์หน่อยก็ดีนะคะหรือ บางคนอาจจะมีเรื่องของการเตรียมที่จะไปเที่ยวแล้วก็ได้ลางานก็ไม่ติดประเด็นอะไรส่วนท่านที่ทำธุรกิจการค้าการขายนะเด่นเลยแหละธุรกิจส่วนตัวอาชีพเสริมฟรีแลนซ์เนี่ยถ้ามีเรื่องของการออกบูธดีเลยหรืออาจจะมีเรื่องของการได้ดีลทางไกลมาคือเอาง่ายๆออเดอร์ล้นดีลงานล้นน่ะหรืออาจจะมีเรื่องของการเดินทางไปเจอสังคมใหม่ๆมีการออกอีเวนต์ออกบูธออกนอกสถานที่อาจจะมีหรือมีการไป collab งานร่วมกับใครถือว่าโอเคเลยนะคะมังกร ส่วนเรื่องของทิศทางการเงินเนี่ยแม่เอออาการเรียนก่อน การเรียนเนี่ยต้นร้ายปลายดีแล้วกัน ต้นต้นอาจจะเครียดหน่อย แต่ระหว่างทางเคลียร์ได้ปลายผลลัพธ์ออกมาดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามในเชิงการเรียนนะ การเงินแม่หมอมองว่าถ้าใครหวังเงินก้อน หวังเงินก้อน หวังเงินตกเบิก หวังเงินเคลม หวังเงินไอที หวังเงินการขายทรัพย์ หวังเงินโบนัส หวังเงินอะไรก็ตามการค้าขายคิดว่าจะได้ดี แต่ปรากฏว่ามันได้มาแล้วมันจะมีเหตุให้เสียค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นเดือนที่เป็นการเงินหมุนแล้วกันค่ะ เสียมันจะมีเรื่องให้ซ่อมให้เสียนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่น และรวมถึงถ้าเป็นเรื่องสุขภาพเนี่ยก็อาจจะหมายถึงอยู่ดีๆต้องไปหาหมออะ บางคนอาจจะมีแบบนัดผ่าตัดด่วนเลยอะผ่าตัดด่วนอาจจะเป็นเรื่องของตัวเองคนในครอบครัวสัตว์เลี้ยงก็เป็นไปได้นะ แต่ได้รับการรักษาที่ดีละกัน เรื่องอุบัติเหตุไม่น่าจะมีอะไรที่น่ากังวลใจยกเว้นความหัวร้อนของคุณเองที่จะพาไปเกิดอุบัติเหตุนะคะ เรื่องของความสัมพันธ์แม่หมอมองว่าความรักความสัมพันธ์คุณแยกแยะได้ดีคือ ไม่เอาไม่เอาอารมณ์ร้อนในที่ทำงานมาใส่คนรักก็ใช่หมายความว่าก็น่าจะรักกันดีแล้วก็น่าจะรักกันแบบอ้วนๆเพราะว่ายิ่งเครียดยิ่งชวนกันกินแล้วก็น่าจะมีแผนไปเที่ยวด้วยคนโสดเช่นเดียวกันน่าจะมีแผนไปเที่ยวกับเพื่อนคนในครอบครัวยังไม่โดดเด่นเรื่องของความรักความสัมพันธ์แต่ว่า แอล จี บี ที คิว ที่เป็นคนโสด แอล จี บี ที คิว อาจจะมีเจอกับใครสักคนระหว่างการเดินทางท่องเที่ยวแล้วกันอาจจะเจอใครสักคนระหว่างเที่ยวงานรื่นเริงงานสังสรรค์ ส่วน คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแม่หมอมองว่าเดือนนี้ตึง ตึงแต่ไม่รู้ว่าคุณจะตัดสินใจอย่างไงแต่มันตึงมากคือมันควรจะออกไปจากความสัมพันธ์นี้แต่ไม่รู้ว่าคุณจะออกไหมคือมันมีมันมีเส้นบางๆแล้วว่าที่แบบไม่ควรอยู่แล้วอะค่ะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภลาภลอยคิดว่าไม่โดดเด่นแต่การลงทุนดีมากเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะลงทุนอะไรในเดือนเดือนมีนาแม่หมอมองว่าดีแต่อันด้วยเรื่องคนมันดูค่อนข้างตึงๆอ่ะปัญหาเรื่องคนเนี่ยก็ไปขอพรพระแม่ลักษมีหน่อยก็ดีเพื่อให้เสริมเสน่ห์นิดนึงเจ้าแม่ทับทิมก็ได้หรือว่า หรือว่าคุณเครียดอาจจะเครียดเยอะเรื่องคนอาจจะไปแบบไปหาวิธีบำบัดอะไปนวดก็ได้ไปทำอะไรก็ได้ทำให้คุณแบบมีความสดชื่นสดใสกว่านี้มากขึ้นจะได้ไม่ต้องจมอยู่กับอะไรที่มันดูเป็นความ toxic อะเพราะฉะนั้นแม่หมอมองว่าสำหรับชาวราศีมังกรก็ไม่ได้แย่แต่ก็มีเรื่องที่เราต้องตั้งรับกันพอสมควรเนาะก็เอาเป็นว่าแม่หมอจะพยายามอัปเดตดวงรายเดือนให้ได้ทุกเดือนสำหรับท่านเอ่อทั้งสำหรับสิบสองราศีนะคะก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะชอบไม่ชอบอย่างไรลองคอมเมนต์ดูค่ะแล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับการรับฟังและการติดตามวันนี้แม่หมอไปก่อนสวัสดีค่ะ